ไข่ไข่ออกมา
มาครับผม
ไข่บ่แม่
สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องมัทก้า channel ครับผม วันนี้ห่างหายไปประมาณสี่ห้ามื้อครับ เนื่องจากติดภารกิจเล็กน้อยครับบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปครับผม
ทั้งอันคันตลาดงัวมันก็มีทั้งงัวทั้งควายตัวเฮาก็ย่าง
มื้อนี้มาเล่นอยู่บ้านเอื้อยครับผม มาอัปเดตหลานน้อยให้เบิ่ง
เดี๋ยวกล้องเขาไปสินั่งเฝ้าอยู่ท่าเต้
น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งครับบ่ได้อัปเดตตั้งแต่คลอดออกมาแล้วนะครับผม อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนครับมื้อนี้ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันทั้งนั้นจานปองครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะ
อืมเอาท้าเบิ่งไป
ยังได้จานเลี้ยงนกวะเตี้ย
โอ้หมาเลยมันย่านอยู่
โอ้มีหอดนก นกเอียงนี่
มาแบบร่างตายเนี่ย
คู่นึงกับป้อน
นกยังพ่อ
ในการแล้วนะในกู
ยกน้อง
นกเมียน
ไก่ย่วงไก่ย่วงไก่ตอก
เออไก่ตอกไก่ตอก
บอกคนแม่ซื้อว่าไปแต่เศรษฐกิจพ่อเพียงขายเลี้ยงไข่
ขายเลี้ยงไข่วะนี่
เออขายไข่ไข่มัน
โอ้มีหอดไก่ไก่ตอกไก่ตอกอบฟางมาได้วะนี่ได้เบิดละที่เลี้ยงไว้เถอะเบิ่งงามมันครับผมนี่ครับบรรยากาศเกี่ยวเขาแล้วเรียบร้อย อัปเดตร้านหน่อยให้เบิ่งครับ ก็บรรยากาศชิวๆครับมื้อนี้ บรรยากาศเฮา
รับแล้วบาด
ชิวๆ
มึงย่านจันเลยย่าน
บรรยากาศชิวๆครับ บ้านเอื้อยมื้อนี้บ่ได้ถ่ายโดนละพ่อกินข้าวกับหยังนี่
ปิ้งปลา
ฮะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
อืมอืมตั้งทุนตั้งแต่มีตำหูต้นไม้
เบิ่งร้านหน่อยครับ นอน
น้อยไปเอานาออก
นอนอย่างเดียวเลย ได้พอเดือนไปก่อนนี่
ได้เดียวนึง
ได้เดือนหนึงแล้ว เดือนหนึงพอดีพากิน
เป็นหงแล้ว
เห็นหงแล้ว มีปิ้งปลาพร้อมบรรยากาศปิ้งปลาปิ้งปลาขาวบักกี้ปมมีแมวกำลังตำ
พ่อแม่ด้วยยังแห้ง
แมวกำลังตำบักฮงครับ
ทอดไข่ปิ้งปลา
ตำบักฮงครับผม <laughs> ร่มเย็นดีมากเลย <coughs> ตำบักฮงปิ้งปลา
อืมนั่นแหละแนวแซ่บเนาะ
บื้อ
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
ตอนน้อยๆตอนใหญ่ๆ
อืม
ตำบักฮงใส่บักกอกบ่
อืมแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวสวยนำกันเด้อตำบักหุ่งก่อน
อัปเดตจักหน่อยครับมื้อนี้
ไปล่างไปก็ว่างไปจักเที่ย
อิหยังนี่ทอดไข่ ทอดไข่ด้วยยื้อขวดบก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 เลย กินง่ายๆครับมื้อนี้ที่จักหน่อยพาไปเบิ่งหน้าร้าน ใส่บักพริกบักพริกหน่วยมันเป็นสูตรบ่นี่
มันเป็นสูตรใส่บักพริกยังไม่ได้กินตำแก้วกินทอดไข่อย่างเดียวแล้วเลย
<laughs> บ่ต้องจำแจ่วมันวะ
บ่เฮ็ดไปในตู้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวพาเบิ่งหลานครับบรรยากาศแดดๆครับมื้อนี้ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงตอนบ่ายครับ บ่กล้าย่างออกไปข้างนอกเลย แดดร้อนมาก โอ้มึนตาแล้ว ก้อยมึนตาแล้วก้อย <laughs> เดือนหนึ่งแล้วครับผม
ตัดทรงผมแบ่งวงแคบให้มันเด้อ
<laughs>
กันหนาอย่างดีเด้อมึง
ส่งผมมากินเฮ็ดแล้วครับตอนนี้
แบ่งวงแคบเนี่ย
บ่มีไห้ครับนี่
เธอลืมไปแล้วหรือไม่
บ่มีไห้
แบ่งวงแคบแต่ฟังนอน เดี๋ยวฟังกัน
<laughs> พาคินน้อย บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม อีพ่อกินข้าวกับปิ้งปลาบ่วะ
มาแง่ไหนมาถามว่าเอา
ลมเย็นดีครับมื้อนี้
บ้าน
ไปเกี่ยวงาน
มาไทยเดือนเขาเจ้าเบิ่งแนวเลย
ว่าว่ากล้วยเก็บทุนแล้วสิไปซื้อเอากับขายขายไปดอกเขาขายแปด
เนี่ย
มาสิเบ็ดไทยเขาเจ้าเบิ่งว่าป่า
เดือน
ใส่เบ็ดบ่ไอ้สิ
พูดอยู่หลัง
บ่
ไงใส่เดี๋ยว
พอที่ดูวัน
ปลาใหญ่แล้ว
มันเป็นจะเบิ่งเถอะ ยกขึ้นมา แง่กล้องใส่ไว้
ถ้าบ่ได้ว่าเราสิให้ดอกเรา
สุดยอดครับมื้อนี้บรรยากาศเรา
ในห้องเนาะ
แก้ว นี่พ่อกล้วยร้านแท้ นี่ครับผม แล้วแล้ว <coughs> ทอดไข่แล้วแล้ว
อืมกินก้อนลูก
แจ๋วรถเลยนี่ ผมมีหยังหลายคือเก่าครับมื้อนี้ก็ มานี่แหละ มาอัปเดตให้เบิ่งบ่ได้ลงคลิปโดนละ บ่ได้ลงคลิป ประมาณ สี่ห้ามื้อได้แล้วครับผม แดดแบบร้อนจัดมาก น้ำนี่บ่มีรสครับอยู่นี่มันเป็นน้ำคำ น้ำใสพร้อม น้ำบ่ขุ่นโอ้มีเบ็ดพร้อม <coughs> ปลาก็ใหญ่แล้วครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าสิกินมันได้บ่นะเพราะว่า น้ำมันลึกครับผม น้ำมันลึกมากครับ <coughs> ใส่ไมค์ครับตอนนี้ก็ ลองใส่ไมค์เทสเบิ่งครับเพราะว่า ลมมันจะแรงครับผมก็เลยลองลองใส่ไมค์เบิ่ง ว่ามันสิกันลมได้บ่นะ ครับผมบรรยากาศ อัปเดตเล็กๆน้อยๆครับมื้อนี้
กล้วยถ้าได้กล้วยให้อยู่บ่
มันไม่อยู่คุยวะ
กองปล่อยน้องกันน่ะ
นี่แม่เฮ็ดได้กินแล้วแล้ว
เรียบร้อยมากินข้าว
กินแบบง่ายๆครับตำบักหุ่งทอดไข่
หน่อยเล็กน้อยกัน
มีปิ้งปลาครับ
ต้องเป็นอย่างนี้แม่
อันนี้ยัง
เฮ็ดไม่
เฮ็ดไหม
กินกับตำหุงจักหยอดกัน
หน้าคนเหรอเนาะ หน้าหน้าหยิบเขานี่แหละ
เต็มระบบครับมื้อนี้ เพิ่นได้ปิ้งปลาบ่ในหีบนี่
เออปิ้งไว้ให้กินนั่นนั่นปิ้งปลาไว้ให้นั่น
ปิ้งยามดีเชิงล่ม
ปิ้งแล้วก็ข้าวน้ำลูกมันก็ได้เอาขึ้นไปใครจะบอกกันตูบ่กินก็บอกโฟมมันอิ่มหรอวะ
ว่าสิอัปเดตแต่ช่วงแรกแล้วครับผมเบื่อยว่าบ่คันได้อันนั้นอยู่ว่าซั่น <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายครับผมเป็นเดือน
เพิ่นน้อยอยู่เพิ่นบ่ทันได้รอเนาะ
เริ่มใหญ่แล้วล่ะก้อย
เออ
เนาะ
ใหญ่ไว้อยู่เด้
แต่ตอนออกน้อยๆนึง
เป็นหมา
ความสูงเขาจะตัดอยู่
หาเปียงพร้อมเด้
บ่น้ำเริ่มไข่บ่
เริ่มเป็นหมาหน่อยแล้ว
อันนี้ยังนี่
เฮ็ดไว้กับตำ
เม็ดไม้ดองบ่
ไม่ดองไม่อัด
เม็ดไม้อัด
ไก่มันตื่นมาไว้พอข้อมันคือเป็นอันสั่นดอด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 สั่น
มันย่านมันมันแปลกมันแปลก
โอ้ยก็เป็นจังสั้นธรรมศาสตร์ของเพิ่น
ไก่ตอก
ธรรมศาสตร์
ไก่ง่วง
กินท่าน
ไก่งวงไก่ตอกบ่
ลมมีบ่ซ้ำนี่บ่เป็นหยังบ่คนหน่อย
เอาให้พวกกินเขาวผมกินละผมอิ่มน้ำ
อ๋อไม่แล้วครับเขาจ้า
ผมกินนี่ละ
ว้าย คือไปข้างขา
บ่อยากบ่อยากตะเคียนแล้ว
คนพิเศษนะครับเพิ่นบ่อยาก
คนพิเศษใส่พลักมันก็แล้วกันว่าพิเศษ
ว่าเรากินทิพย์
แปลร่างรถวะ
เรากินทิพย์ก็สุดยอดที่แล้วแล้วไอ้เรา
ใช่พลังนี่เด้ยามรถเสียงปี
มาครับผม
ถ้าปลูก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินเขาวร่วมกันครับ
ตำบักหุ่งทอดไข่ปิ้งปลา
ว่าไทยปลูกข้าวโพดอยู่
ฮะ
ให้ไต่ว่ะ
บ่ด้วยกันนี่แหละปลูกมันเจียวไหมก้อย
ปลูกมันแก้ว
ปลูกมันเจียวที่เด็ดเลย <coughs> มึงเลี้ยงคุ้ยได้กันเลยดินี่
หน้ามือพร้อมแล้วพูดถึงครับ
น้ำบ่ขาดเทียเนาะ เลี้ยงคุ้ยแล้วมันสบาย กินง่ายๆครับ อยู่แบบเต็มระบบเลยมื้อนี้
ทีนี้เขาในตีไม่ใหญ่เห็นไหม
มาเพิ่นเห็นได้
เหนียว
นี่ดีเขา
พ่อได้เพิ่นชั่วโมงนึงแล้ว
โอ้เขาแก้วมังกร
พูดก็หลายไปผ่านแบบนี้
เขาแก้วมังกรครับมีเม็ดอันนั้นแก้วมังกรครับ
ได้หยาพี่น้อง
คือจังนั้นนะ
เอาไปให้อายกัน
หนึ่งงามไรกูก็ว่าแต่เขาแก้วมังกร ไอ้ว่าคือเดือดจังไหนวะ เอามันคือหมากมังแก้วมังกรไหมเปิดขึ้นแล้วมันเป็นกำลังสั่ง
เล็ดได้จะได้ลูกไปละ
เตรียมระบบแล้วครับมื้อนี้
ไว้นี่ลูกเนาะนี่เนาะ
แจ๋ว
ผมขวามาหันกันแล้ว
เดี๋ยวอีปอจับมา
เอาคือบอกเขามาทางในพี่สิ
อัปเดตบรรยากาศครับ
มันก็อย่างนี้เหรอ
บรรยากาศอย่างชิล
เพิ่ม
กินลูกอะ
เฮ็ดคอกควายให้อีพ่อแถวนี่ละ
มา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 กินข้าวบัดที่นี่
ให้เฮ็ดอยู่ไสพ่อคอกควาย
อืม
ฮะ
คือฝากหลอดไฟ
พู้นบ่
เอาไหมลูก
เอาคือเฮ็ดหม้องทางลมมา
รถมันมากสิให้ดีเว้ย
ลมมาสิไสก็พัดขี้ควายมาหาเราตั่ว
หนามึงวะ
ย่างหัวมันเถอะอยู่กินขี้กล้วยอยู่กินธรรมชาตินี่แหละ
บ่
นั่นได้เฮ็ดแกงก็ได้ตัวนั้นนั่น
แข็งแรง
กินขี้โคลนขี้ควายบ่
เฮ็ดแกงบ่นาง นั่นแกง
เฮ็ดนั่นล่ะหมองละวานน่ะมันจังมีหลอดไฟโฮงไปหอดฝุ่นเลย
บ่
แล้วแต่เดะ
เพื่อนมามาหามาทำบ่
บรรยากาศแบบดี
เอามาแล้วมันจะเป็นอีหยัง
ฝุ่นขี้ควายเนี่ย
มันก็ได้เหม็นอีหยังกระโดกกระเดียได้ล่ะ
บ่แม่นยามมันแห้งแหม
โอ้ยน้ำแห้งตัวแห้งบ่เหม็น
แล้วมันแห้ง
มันปลิว
อืม
ไปอยากเพื่อนไฟ
ถ้ามันแห้งตัวมันแห้งงามเขา บอกค่อยไปให้หน้างามสิปลูกข้าวปลูกน้ำ
มันอย่างไฟสมือเลย พออยากเพื่อน
ก็ได้ขี้งัวเฮ็ดขี้ควายเฮ็ดฝุ่น
สะใส่เลยเนาะ ยายยายใส่น้ำให้หน้างามปะเนาะ
เอาครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้
เอารับมันก็ เอาละ
อัปเดตกันให้เบิ่งซื่อๆครับผมร้านก็นอนจักหน่อยมันก็ย่างดอก มันเตือน <laughs> มันเตือนก็ย่างเล่นนำหมู่นี่บ่
มาเด้อพี่น้องมาคุยตำบักหุ่งน้ำกันเด้อพุ่น
<laughs> เจ้าอยู่แม่
แซ่บแซ่บแซ่บตำบักหุ่ง
เอาคำหนึ่ง ครับ ผมกินแล้วนะ
ย่ามกับปล่อยมันลงนอนน้ำต้องให้หน้าอย่างนี้ข่อยวางสิใจ
อิ่มละ ตำบักหุ่งแซ่บบ่
น่าจะง่วงอยู่
ตำมะกอก
กระซีดปื้บปื้บโหลดตัวคุ้ย
แจ๋ว
มันน่ะก็แอบมันไถปลูกผักปลูก